คุณนะ เอานี่ใครนี่มาด้วยกันหรือเปล่า
เอานี่ใครเนี่ย
สวัสดีจ้า มามาจะทางไหนเนาะจ้า
เจ้าคือคนบ้านไผ่บ้านใด
พี่เขาบอกฉันพาเธอมา อะไรนะจ๊ะ
หน่อไม้หน่อไม้ เรามาดูซิว่าใช่หน่อไม้ไหม
เอาน้องไอ้ยังคือสิมาขึ้นน้ำหาดหินสินะ มามา
เมียหามา
สวยขึ้นมาเอา มาเฮาเจ้ยไหมจ้าพี่น้องจ้า เงืดไร
หมาเห่าคนสวย
เอาเราเร็วเก็บ
เรามาเจออะไรก็ไม่รู้เรามาดูมาดูมาดู
นี่ เคยเจอครั้งแรกเลยใช่ไหมเจ้ย
อ๋อ ถ้าได้เก็บนี่คือครั้งแรกที่ไปเจอสต็อกโฮล์มน่ะเก็บแต่ก็ไม่กล้าเอา
อ๋อ
ที่เราไปสต็อกโฮล์มน่ะขึ้นเต็มเลยสต็อกโฮล์มน่ะ
เธอเก็บเธอเก็บอย่างนั้นไม่มันเธอต้องเก็บอีกทางหนึ่งหักอีกทางหนึ่ง
เราก็หาเข้าหาตัวเราไม่ใช่เหรอ
กดหรือยังอ่ะ กดถ่ายหรือยังอ่ะ
เออกดแล้วกดแล้ว
เราเก็บเข้าหาตัวเราไม่ใช่หรือ
เออเก็บงั้นแหละมันเออนั่นแหละมัน
อืม มันที่ไหนพัก โอ้แม่นมาตัวนี้แม่แม่นบ่นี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 ่
บ่แมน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  บ่แมนจ้ะ
มันไม่ใช่
อันนี้เจ๊ก็ไปทำผักดองอะไรนะผักผักส้มนะ
ไปขันสมเด้อนี่เด้อ
เออไปคั้นส้ม
ขันใส่น้ำข้าวม่าไหมจ้า
เข้ามาคือหยัง
น้ำข้าวเหนียวที่เราแช่ข้าวเหนียวไหม เอางงอีก
เออ
ข้าวเหนียวอ่ะ
เขาเรียกว่าน้ำอ่าน้ำซาวข้าว
น้ำเศร้าเข่าไพ่สายสายน้ำเขามา อย่างงงสิเข้ามา
ไม่งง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 
อุ๊ย ไม่ได้ตั้งใจนะนี่
เซียนผักของที่สอง
มันคือ จุดที่สอง ที่เรามากันวันนี้อุ้ยใบเขาก็เราก็ไปด้วย ใบเขา
เก็บกระทั่งใบอ่ะ
เอาเมดนั่นแหละพูดได้ว่ามันหายากที่บ้านเท่าน่ะ ใจอยากได้ไปปลูกเลยเนี่ย
ขุดไปเลย
อะไร อันนี้ก็
เออนั่นแหละ
ริสกูแบ
อืม
แต่ตรงนี้ยังไม่มีอะไรให้กินเลยเนี่ย ชอบกินก้าน หมาก็เห่าอยู่นั่นแหละ
เขาเห็นคนสวยไงหมาของคนสวย <laughs> ก็นี่เรามาเก็บแบบไม่ไกลไม่ไกลบ้านคนเลยนะ
ใช่
นั่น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 
คือฝรั่งนางก็ไม่กินหรอกบ้านหลังเนี้ย
เขาไม่รู้ด้วยว่าอะไร
เขาไม่รู้ด้วยว่ามันกินได้หรือเปล่า แต่คนไทยเก่งไงสรรหาของกิน
เขา ต้องขอบคุณพี่หมวงมากๆเลย
ใช่
พี่หมวงนี่สุดยอดเลยไม่จักไปหาเจอได้ยังไง
โอ้โหเรานึกว่าแบบ
แกสุดยอดเลยพี่หมวงอะ
ได้ป่าปากต่อปากนางหาเองตาม จี พี เอส ไอเนี่ยก็ขึ้นแล้วพี่ เลดี้ เลดี้มามาดู เนี่ยถ้าที่ที่นี่ขึ้นที่บ้านเราก็ขึ้นละเดี๋ยวจะไปต้มเป็นชาแต่อันนี้วันนี้เราไม่เอา เรามาเอาพี่เซียน
อ่ะถอยหลังมาตรงนี้นิดนึงเจ้ย
เนี่ย
นี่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 
ถ้าจะไปคั้นส้มดองนะไม่ได้หรอก
นี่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 เจ้ย เพราะ
มันยุบ
มันยวบเตี่ย
หอยไปต้มกินก็ตำมะฮุงเลยแบบนี้ มันยุบจะมันยวบ เออก็เฮาอยู่นั่นล่ะ ก็รู้อยู่ว่าคนสวยมาเก็บผักน่ะ คนเลาะ จ้าจ้าจ้ายุดเฮาได้แล้วจ้า หมดแล้ว
นี่นี่ตรงนี้นิดนึง
ไหนอ่ะ
นี่ไงสองต้นเนี่ย
อืม
พี่หมวงก็สุดยอดอะพาเรามาหาเก็บ
มาแล้วจ้า
แป๊บนึง
มาเอาเอาเอาตะกร้ามาเป็น prop เราก็ใส่ตะกร้าสวยๆไงแล้วก็จะเดินจ้ะ
อืม แป๊บนึงถ่ายรูปให้
ไปเปล่า
เออสวยสวยมากเลย
สวยจนหมาเห่า
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ สวยจนหมาเห่า เอามีหมามาอีกตัวหนึ่ง
ดูสิเนี่ย
อืม
เลดี้อ่ะ เลดี้อ่ะ ไม่ชื่อว่าอะไรนะ
แอม เลิกเถอะนาย เลิก
เลิกตอบ
เลิกทรอบไหมเลิกทรอบอ๋อเลิกทรอบ
เลิก เลิก เลิกเลิกตอบ
เลิกทรอบอ๋อ ให้ให้ พี่หมวงมันชื่อเลิกทรอบไหม
เราเรียกแต่ผักเสี้ยนจนติดปากชื่อเลยเออ นี่ไง
เลิกทรอบว่าชูดว่าชูดท่อ
กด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 เลย เอาคุณคุณยัง
ฉันจนต่อต่อเลย
ไม่ใช่เนี่ย
อันนั้นแหละสมมายันหลันสมมายินหลัน
ที่ขมนะใช่ไหม
เออ
เอ้าตำแย เอ้าเราไม่ได้ตั้งใจนะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราแวะอีกจุดหนึ่งมีอีกจุดหนึ่งเออเซียนอะ
แต่เออจุดนี้มันไม่ค่อยงามเหมือนปีที่แล้วที่พี่ที่พี่หมงพาน้องเก็บปีที่แล้วเนาะ
มันไม่มันไม่ค่อยงามโอ้โห อืม
กรอบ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 เลย
ปีเล็กก็มาใช่ไหมปีนั้นอ่ะ
ปีที่เออที่ว่าไป
งามมากเลยอ่ะอืม
เราไปที่สต็อกโฮล์มโอ้โหโคตรเยอะเลยตามสวนสาธารณะ เยอะมากเลยจ้ะจ้ะ
ใช่ไหมอืม
อันนี้เนี่ยเวลาที่เขาคั้นเขาเนี่ยคั้นเขาแยกใช่ไหมแยกจากผักผัก
เขาจะคั้นคนเดียวเขา
คั้นคั้นคนเดียวเขา
เขา อย่าไปปนกับผักตัวอื่น
เออ อ้าว
อันนี้เอาไหมอันนี้ไม่ได้
อ๋อไม่เอา <laughs> เจ๊เป็นคนตลก
อันนี้กินไม่ได้ ติดตลก อันนี้อะไรเอ่ย
เออส้มไหน
ริสกุบะ
อริสกุบะ
ผักกาดสนิมแต่ว่าบ้านเจเอิ้นผักกาดหนามดิ เพราะว่าเขามีหนามอะเป็นตอน
เหรอ
แล้วแต่เอิ้นไม่คือกันเนาะ
เอิญไม่คือกัน
แมน
อันนี้เป็นไงบ้างอะ
อันนี้ได้อยู่ ลอกไปลอกเขาออกแล้วก็
เอาไปผัดเนาะ หรือว่าทำแบบว่า
ใส่แกงอ่อมไหมถ้าเมนูแกงอ่อมจังเลย
เหรอ
แล้วแต่คนชอบ
ไปเอาก่อนนู่น
เอานี่ใครนี่มาด้วยกันหรือเปล่า
เอานี่ใครเนี่ย
สวัสดีจ้า มามาตะทางไหนเนาะจ้า
เจ้าคือคนบ้านไผ่บ้านใด
พี่เขาบอกฉันพาเธอมา
เจ้าคือคนบ้านใด
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเราเอาไปปลูกเขาได้พี่ เขาปลิวไปหมดแล้วมั้งเนี่ย
ปลูกที่ไหนอะบ้านเราก็มีเต็มอยู่
เออใช่ว่ะไม่ต้องไป คัดคัด
พี่หมวงนี่ติดพี่หมวงด้วยเห็นไหมเนี่ย
เนี่ย แล้วก็
เจ้าคือคนบ้านใด
สวย คนบ้านเอง
<laughs> คนบ้านเองเหรอ
มันคืออะไรอ่ะคนบ้านเองอ่ะเคยได้ยินแต่
คนมาเองภาษาโคราชมั้งนะ
แล้วบ้านเองนี่ก็คือ
เองคือฉันนี่แหละไหม
อ๋อเหรอ
คนบ้านเองคนบ้านเดียวกัน
อ๋อนึก นึกว่าหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่ชื่อว่าบ้านเอง
คนบ้านเอง
คนไม่รู้ก็จะน่ารักไปอีกแบบ คนเองคนบ้านเอง
นี่คือตากล้องกิตติมศักดิ์
จ้า จ้างด้วยหมูกระทะเย็นเนี้ย <laughs> มื้อแรกจะไปกินหมูกระทะได้พี่น้อง บอกเราล่วงหน้าเลย
ได้คลิปยาวเลยวันนี้
<laughs> อันนี้คืออะไรนี่ไง
เนี่ยต้นคู่คู่เหมือนกระเทียมอ่ะคู่เหมือนกระเทียม
นี่ไง คู่แฝดของกระเทียมจ้า นี่จ้ะ กินไม่ได้แต่ดอกหอมมาก
เธอก็อย่าไปหอมมันไม่พิษ
ดอกเขามีความหอมเหมือนดอกสะเลเตบ้านเฮาจ้ะพี่น้องแถวอีสานน่ะคนอีสานเอิ้นดอกสะเลเต
เดี๋ยวไปดมมาก
หอมแบบนั้นเลย
มันมีพิษอยู่
แล้วก็ไม่ได้ดมเยอะไง สามปื๊ดหนึ่งสอง <laughs> เขาสวยนะเอาไปด้วย แต่ไม่เอาใส่เข้าไปในรถหรอก เดี๋ยวพี่จะเวียนน่ะ
วิน
เดี๋ยวมันจะหัวจะปวดนะ
นอนลงไปก็ได้นอนลงไปก็ได้
เขาอยู่ด้วยกันได้เขาอยู่ด้วยกันได้ไหม
ได้เขาเป็นตระกูลเดียวกันนั่นแหละตระกูลใกล้ๆกัน
โอ้โหมาดูใกล้ๆพี่ดูสิ
มันโดนหักไปแล้วเหรอ
บอจ้ะมันหมายถึงว่ามันก็อวบมากเลยดูสิ ดูสิหักเด้อ คุณ
พุ่นนะ
ฝรั่งบอกสองคนนี้ทำอะไรกันเนี่ย ดูสิเนี่ยมาดู
แว่นตาแว่นตา
บนแนล่ำไหม ยางไงเลย คุณนะ แซ่บขนาดเลยนะนี่
พูดถึงว่าฉันเป็นตากล้องฉันก็สนุกดีนะ
<laughs>
ไม่ต้องตัดออกนะเนี่ย ไม่ต้องตัดออก
ได้ใกล้ๆไหมจ๊ะเนี่ยได้เปล่า
ไม่ฉันถ่ายแต่หน้าเธออะ
หน้าไม่สวย
สวยดิ
เออสวยสวยหมาเห่าเห็นไหม
สวยจนหมาเห่า
สวยจนหมาเห่า ได้แล้ว เราจะขอถ่ายรูปกับดอกนี่แหละ เดี๋ยวเราจะไปป้ายไหนต่อทีนี้
สถานีต่อไปอะไรนะ
เราต้องถาม navigator หมวง
ก็ ใช่
เขาอยู่ข้างๆแล้วเขาได้ยิน
เราไม่รู้เขาอยู่ตรงนี้นะเขาเงียบมากเลย
เราอุตส่าห์
ดีนะไม่นินทาเนาะ
จริง navigate หมวงนี่ navigator
Navigator
รู้ไหมว่าจะทำอะไร
อ๋อสไตล์เจ้ยมันต้องอะไรวะคอนเซปต์เจ้ยนี่ไงเหน็บหู
อืมเน็บหู ไปทีนี้
เดี๋ยวพึ่งถ่ายรูปก่อนน่ารักมากเลยอ่ะ มันมันกดปุ่มนี้ได้ใช่ไหม
จ้ะ อ๋อถ่ายในหมวดของวิดีโอเลยเหรอ
อืม
ตรงนี้ไม่ใช่เลาะหรอกพี่เพราะว่าเหมือนกับเขาจะมาตัดหญ้าไปรอบนึงหรือเปล่าไม่รู้นะ
อืมจ้ะ
เดี๋ยวเรามีความหวังสูง
เนี่ยกอผักกาดสนิมเต็มเลยนะ
<laughs> ใช่ แม่มีความแบบ มีการเป็นพันพักผ่อนที่ดีที่สุดเลยพี่ มันนี่เป็นวันหยุดของพวกเราด้วย นะ แล้วจุดนี้ก็คือจุดชมวิวพี่หมวงก็พาจะพามา นั่งชมวิวแล้วกินกาแฟกัน ขอบคุณมือกล้อง อยากให้เห็นเบื้องหลังของมือกล้องจังเลย หามุม ขอบคุณมากเลย
ไม่เอาจริงๆอ่ะเราได้มาเจอเพื่อนนี่แหละเพราะว่าก็ติดพี่เจ้ยก็ติดตามพี่หมงมาตั้งนานแล้วใช่ปะล่ะตั้งแต่เริ่มทำช่องอ่ะ
ใช่ ถ้าถ้าถ้าคอเดียวกันก็คุยกันรู้เรื่อง
ใช่
คอป่าคอ
แล้วตอนนี้หายหายหายนี่ยังเขาเรียกว่าหาย
หายแล้ว
เมื่อเช้ามาคือตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นยังตื่นเต้น
ตื่นเต้นจะเก็บของแต่เมื่อคืน เพราะว่าจากเมืองที่เจ้ยกับพี่เล็กอยู่เนี่ยจะมาหาพี่หมองนี่ คือมันไกลอยู่ประมาณร้อยกว่ากิโลมะ
ไม่ถึงหรอกประมาณขับรถประมาณเกือบเกือบชั่วโมงอ่ะ
เก้าสิบ ขับรถประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ คือเราก็ต้องเตรียมตัวตั้งแต่เมื่อคืน พับแพ็คเก็บของ การเดินในทางในป่าคือ ต้องเตรียมพร้อมไว้จ้ะ ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นก็ได้
คราวนี้ว่าเจ้ยเจ้ยมาเห็นพี่หมวงเวลาพี่หมวงพาเรามาอย่างเงี้ย คือคือมันได้เห็นเบื้องหลังของการทำงานพี่หมวงเลยใช่ไหมการทำการทำงาน
โอ้โหพี่น้องจ๋า การที่เราจะเห็นคนคนหนึ่งเขา นำเสนอการเก็บผักเก็บเห็ด หรืออหย่างต่างๆที่นำเสนอในคลิปนะคะ มันไม่ใช่ว่าเขาแค่แบบ สตาร์ทรถแล้วก็มาเจอป่า
อืม
เก็บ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 
ไม่ใช่ใช่ไหม
มันโมแมนเลยจ้ะ คือคุณต้องเดินทางคุณต้องเสาะแสวงหาว่าป่าเขาอยู่ตรงไหน จี พี เอส ขับตามหา
อืมอืม
อย่างวันเนี่ยจะเจอตามพี่หมวงมากคือแบบ รอบรอบเมืองหลาย ๆ เมืองที่อยู่ในโซนแยบแหละเลยจ้ะ
อืม
จนเรามาหยุดที่ตรงนี้มาพักก่อน กินกาแฟกันที่ริมทะเล ทะเลน้ำเค็มจริง ๆ ของ
อืม
ของเมืองแยบเลย อย่าพูดผิดนะจ๊ะแยบแหละ <laughs> เพราะว่ามันจะเป็นอีกคำสบถเนาะภาษาสเปน แยบล่ะ
ไหน
แยบล่ะคือคำสบถอันนี้คือเมืองแยบแหละ
โอ๊ยปวดฉี่
เราจะบอกภาษา Swedish ไปด้วย อย่าหัวเราะเยอะดิ เดี๋ยวเหนียวหยอด
อุ้ยแหก
อะไรนะจ๊ะ
หน่อไม้หน่อไม้ เรามาดูซิว่าใช่หน่อไม้ไหม
เอาน้องไอ้ยังคือสิมาขึ้นน้ำหาดหินทีนะ
พี่ชิมดูแล้วมันไม่ขม
นั่นไง
แต่เผลอมันกินได้เราจะได้เก็บไง
พี่หมวงนี่ก็
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวหาอินเทอร์เน็ตว่ามันคือหน่อไม้อะไรเนี่ย เมื่อกี้พี่ชิมแล้วมันไม่ขมรสชาติมันธรรมดา
เอาเดี๋ยวจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปหาอ๋อ
เนี่ยเหรอพี่หมวง เนี่ยเหรอ
อ๋อ
เป็นเป็นหญ้าใหญ่ไหม หรือเป็นหน่อ
เป็นหญ้าใหญ่ไหม
ไม่รู้ใหญ่สุดอันนั้นอันที่เล็กจับอยู่
เป็นหญ้าใหญ่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่
ใส่บังดู
เป็นหญ้าใหญ่ไหม
หักบังดูหักหักบัง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้พี่หมวงถ่ายรูปก่อนอย่าเพิ่งหัก
เอาหัวเขาออกผู้หญิงคนนี้เอาหัวเขาออก
เดี๋ยวจะถ่ายรูปก่อน
อืม
เอาละพี่หมอมีของเล่นอีกแล้วเดี๋ยวไปหาต่อ
อ๋อเขากินจริงๆเนี่ยเราเขาหักกินดูสินะเห็นไหม
ระวังเสร็จ พี่หมวงก็พะพี่หมวงก็ชิมเลยเหรอ
จ้ะชิมไปแล้วรสชาติธรรมดาไม่ไม่ขมไม่เฟื่อน
พี่พูดถ้าพูดนะหญ้าเนี่ย พูดถึงพวกสัตว์เลี้ยงเขากินกันไง เขากินได้เราก็กินได้